สวัสดีครับทุกคน
เอ๊ะ เสียงทำไมแปลก
เอาละทุกคนวันนี้มันจะพาทุกคนไปช็อปกินเที่ยวที่บางกอกหนึ่งวัน
ๆส่วนการเดินทางมันจะใช้ บี ที เอส
เพราะมันสะดวกและรวดเร็วดี
มัดขึ้น บี ที เอส มาลงที่สถานีชิดลม
แล้วเราก็เดินต่อไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับเซ็นทรัลเวิลด์
วันนี้มัดไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มัดมากับแม่ฟ้า
ฟ้ามืดหรือฟ้าผ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
เอาละครับทุกคนก่อนอื่นสิ่งอื่นอันใดอื่นใด
พูดอะไรเอาละครับทุกคนกลับมาก่อนวันนี้มัดจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยองค์พระพิฆเนศนั่นเองหน้าศาลพระพิฆเนศเขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนและขนมหวานขายไม่ต้องไปซื้อไกลเลย
แปลกๆนั่นก็คือ ตรง ชุดละแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
และนี่เขาแถมคำบูชาและบทสวดพระพิฆเนศมาด้วย
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วก็กล่าวคำบูชาพระพิฆเนศ
เมื่อเราขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วธูปเทียนไปปักตรงด้านหน้าพระพิฆเนศเลย
แล้วก็ แล้วก็เดิน
เอาดอกไม้ไปวางเสร็จแล้วก็เดินกลับมาแบบกระดุกกระดุย
กระไดกระดุก
เมื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีก็เลยจะพาแม่ฟ้าลดาไปหาอะไรกินก็มาแวะที่ร้านอาหารตามสั่งนี่เลยเมนูผัดกะเพราหมูกรอบ
ก็ เราก็ และ เอาละครับทุกคนขออนุญาตไปสวบโอ้ไม่ใช่
ขออนุญาตไปกินหิวมากนี่หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆกัดเข้าไปโอ้โหตาโตชิบ
หิว เพราะมันแข็งมากโอ้โหรอเล่น
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็พาคุณแม่มาช็อปต่อที่แพลตินัมเออเราก็ชอบปงช้อปปิ้งกันไปเออนี่มีสร้อยด้วยเออหวานฉ่ำนี่แม่ฟาราดากำลังจะหาชุดไปงานวันเกิดตัวเอง
เออ นี่ แต่คิดไม่ออกว่าจะแต่งตัวยังไงดี
มันเลยบอกว่าเอาตัวนี้ไปเลย สีชมพูประแลนแตนเหมาะกับแม่ฟาราดาสวยจึ้งฉ่ำ
ช็อปที่แพลตินัมเสร็จเรามาต่อที่นี่เลยกรุงทองพลาซ่า
ตอนนี้เริ่มเวียนหัวแล้วช็อปเยอะเกินไม่รู้จะเอาตัวทุกคนเรามาแวะดูที่โซน
เอาละ
accessory กันนะครับโอ้นี่แม่ฟาราดานาฬิกาสีทองฉ่ำโบะช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราเดินทางมาต่อที่อนุสาวรีย์ชัยช้อปปิ้งเยอะเกินเราก็รู้สึกก็เลยจะพาแม่ฟาราดาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
บอกได้เลยว่าใครมาถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือถือว่าพลาดมาก
นี่เลยเราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่าหิวมากก็เลยสั่งมาแบบจุกๆถ้วยละสิบแปดบาทเองราคาไม่แพงมากนี่ให้แม่ฟ้าชิมก่อนโอ้
ยักษ์ นี่
แม่ฟ้าบอกโอเคโอเคอร่อยมากยกนิ้วโป้งให้เลย
เอาละครับทุกคนมาถึงตามัดชิมบ้างนี่เลยคลิปเส้นขึ้นมาโอ้โห
ชามที่มันกำลังทานอยู่มันคือเมนูน้ำตกหมูนี่เลยโซยเข้าไป อือหือทำตาโตแล้วทำตาโตแล้ว
อร่อยมากถึงกับต้องยกนิ้วให้เลย
โอ้โหภาพหลังทานเสร็จกินเรียบแม่ฟ้าบอกโอ้อิ่มมากท้องจะแตกเอาละครับทุกคนเราวาร์ปมาที่สวนจตุจักรนะครับ
บอกได้เลยว่าสวนจตุจักรตอนกลางคืนอากาศดีมากส่วนใครที่อยากมาออกกำลังกายก็มาได้ใครอยากออกก็ออกไปส่วนเรามานั่งกินลมชมวิวรับลมเย็นสบายมาก